วัชระจี้ปปช.สอบนักการเมืองข้าราชการช่วยทักษิณรักษาตัว โรงพยาบาลตำรวจ วัชระจี้ปปช.สอบนักการเมืองข้าราชการช่วยทักษิณรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจเรียกร้องกรมราชทัณฑ์เลื่อนใช้ประกาศฉบับใหม่ วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ยื่นเรื่องถึงพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานปปช.ขอให้ดำเนินการไต่สวนนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์กับพวกและฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องเนื่องจากมีพฤติกรรมหรือการกระทำที่ผิดประมวลจริยธรรมของข้าราชการหรือนักการเมืองและกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อเอื้อประโยชน์กับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ โดยนายวัชระกล่าวว่าตนได้รับการร้องเรียนจากประชาชนกรณีเคลือบแคลงสงสัยว่านายทักษิณเข้าเรือนจำแต่ไม่ได้มีการจำคุกจริงตามพรบราชทัณฑ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่เท่าเทียมนักโทษทั่วไปถูกส่งตัวย้ายมาอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบหก จนถึงวันนี้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันประชาชนไม่เชื่อว่าพักรักษาตัวอยู่จริงมีการเอื้อประโยชน์โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่เพื่อช่วยเหลือนายทักษิณพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งไม่มีอาการเจ็บป่วยจริง นายแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์รับรองให้นายทักษิณพักรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจเป็นที่สงสัยของประชาชนอย่างยิ่งขอให้ตรวจสอบนายแพทย์ท่านนี้ด้วยรวมทั้งงอมีการเร่งรัดเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ หก ธันวาคม หกสิบหก ให้ทันในปีนี้เชื่อว่าเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณหรือไม่ ดังนั้นจึงขอให้สำนักงานปปช.ดำเนินการไต่สวนอธิบดีกรมราชทัณฑ์กับพวกและฝ่ายการเมืองที่เกี่ยวข้องมีการกระทำที่ผิดประมวลจริยธรรมของข้าราชการและนักการเมืองกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อเอื้อประโยชน์กับนายทักษิณหรือไม่ โดยขอให้มีการสอบสวนสี่ข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่ต้องถูกจำคุกจริงและไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจตลอดเวลาหรือไม่และป่วยจริงอหรือไม่ สอง มีการดำเนินการตามขั้นตอนเมื่อรับนายทักษิณเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหรือไม่มีการกรอกทะเบียนประวัตินักโทษร้อยโทหนึ่งร้อยหนึ่งครบถ้วนในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหกสาม มีข้าราชการหรือว่านักการเมืองงอคนใดสั่งการช่วยเหลือสนับสนุนปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้นายทักษิณไม่ต้องถูกจำคุกจริงได้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล สี่ ออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ลงวันที่ หก ธันวาคม หกสิบหก มีการเร่งรัดออกในออกให้ทันในปีนี้เพื่อเอื้อประ ประโยชน์ให้กับนายทักษิณหรือไม่และขอให้ให้มีการกันข้าราชการชั้นผู้น้อยที่ให้การเป็นประโยชน์ไว้เป็นพยานสำหรับนักการเมืองที่ควรตรวจสอบและสุดแท้แต่ปปช.จะเห็นสมควรรวมถึงต้องตรวจสอบรองนายกรัฐมนตรีที่เข้าเรือนจำในวันนั้นรวมถึงรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม นายวัชระกล่าวว่าในวันที่นายทักษิณมีหมายศาลเข้าเรือนจำนายวิษณุเครืองามได้เข้าไปในเรือนจำตนเชื่อว่าโดยลำพังผู้บัญชาการเรือนจำพิษกรุงเทพคงไม่กล้าอนุมัติให้นายทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจมีนักการเมืองหอนหอนหอนกรุงลงกาหรือไม่ที่สามารถนำนายทักษิณเหาะเหินข้ามกำแพงเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่ลำพังข้าราชการไม่กล้าที่จะปฏิบัติผิดระเบียบหรือกฎหมายแต่ประการใดแต่ย่อมมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่มากก็น้อยจึงขอให้ปปช.สอบจริยธรรมนักการเมืองทุกคนที่เกี่ยวข้องรวมถึงข้าราชการทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อถามว่าครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วนายทักษิณจะยังได้รับการรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่นายวัชระกล่าวว่าเมื่อรัฐบาลนี้นำโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังและรับทราบทั่วกันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องสนิทแนบแน่นกับนายทักษิณจึงเชื่อได้ว่าการพักรักษาตัวของนายทักษิณคงเป็นไปโดยสะดวกทุกประการแต่พี่น้องประชาชนสงสัยและไม่เชื่อว่าป่วยจริง ในขณะที่อยู่เมืองนอกว่ายน้ำชกมวยเล่นสกีร้องร้องเพลงเมื่อลงเครื่องที่สนามบินดอนเมืองในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมมีการโบกมือให้กับมิตรรักแฟนของอย่างแข็งแรงไม่มีอาการเจ็บป่วยลงจากเครื่องบินไม่มีเปลหามลงมา แต่เมื่อเข้าไปถึงเรือนจำกลับเป็นคนป่วยซึ่งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถรักษาได้ ซึ่งมีเหตุผลกลใดที่ใช้วิธีการเหนือเมฆเสกดลบันดาลให้นายทักษิณไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่ สิบสี่ ซึ่งหรูหราเปรียบเสมือนกับโรงแรมห้าดาวฉะนั้นปปช.ตั้งอนุกรรมการไต่สวนเรื่องนี้โดยด่วนที่สุดเนื่องจากเป็นการเอาเปรียบเพื่อนนักโทษกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น รายทั่วประเทศที่ถูกจำคุกจริงไม่ได้มีการจำคุกแบบปลอมหรือจำคุกทิพย์ ส่วนที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกระบุว่าเข้าไปแล้วเครียดนายวัชระกล่าวว่าคงเป็นไปไม่ได้แต่นายสมศักดิ์เป็นคนที่เครียดกว่าและได้มีการดำเนินเรื่องนี้ในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขารู้ดีและไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงได้เป็นรองนายกรัฐมนตรีโดยส่วนตัวตนชื่นชมว่าสามารถเป็นรัฐมนตรีมาได้ยาวนานที่สุดในบรรดานักการเมืองทั้งหมดสามารถอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่สมัยนายทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีจนมาถึงยุคพลเอกประยุทธ์และนายกคนปัจจุบันและในอนาคตและสำหรับความเกี่ยวพันของนายทักษิณและนายสมศักดิ์เป็นออย ห้างไรทุกคนรู้กันทั่วประเทศ นอกจากนี้มีข้าราชการระดับสูงของกระทรวงยุติธรรมให้ข้อมูลว่ามีการเร่งรัดทำระเบียบกรมราชทัณฑ์ให้เสร็จในปีนี้ซึ่งข้าราชการมีการชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการการกมธ.การตำรวจไปแล้วและที่มีการมีการระบุว่าคนเร่งรัดก็คืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ อย่างไรก็ตามตนเสนอกมธ.ตำรวจและเสนอไปทางกรมราชทัณฑ์เพื่อให้สิ้นข้อครหาว่าออกมาเพื่อเอื้อประโยชน์นายทักษิณขอเรียกร้องให้เลื่อนการประกาศใช้ออกไปอย่างน้อยหนึ่งปีส่วนเมื่อครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะใช้วิธีการใดเพื่อให้อยู่โรงพยาบาลตำรวจต่อโดยไร้ข้อครหานั้นตนไม่อาจมีมันสมองที่เลิศเลอเหมือนข้าราชการที่รับใช้ฝ่ายการเมืองในขณะนี้และไม่สามารถตอบได้